ตรุษจีนก็จะเป็นช่วงที่แบบมีเวลาว่างแล้วทุกคนก็จะรวมตัวกันกินข้าวอันนี้สำหรับหลิงคือพิเศษมากๆ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะทำกับข้าวกินเอง
โอ้
ใช่ถือว่าเป็นเวลาที่อบอุ่นแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วย
อ
โอ
หลิงก็จะแบบ
ื
้
มีความสุขมากเลย
ม
ค่ะส่วนใหญ่อาหารที่ทำจะเป็นอาหารจีนหรืออาหารไทยคะพี่หลิง
เนาะ
อาหารจีนค่ะเพราะว่าหนูดูที่นู่น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
หนูก็เลยแบบตอนเช้าก็จะแบบเอาไก่เอาหมูอะไรไปไหว้ผลไม้ไปไหว้เสร็จก็ก็จะกินตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
โอ
ว้
ตรุษ
ก็จะแบบเอาของ
าว
จีน
ไหว้มากิน
มากินใช่ค่ะ
เนาะเนาะเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ใช
ใช่
ปีนี้ได้
่
พูดค่ะ
ทานไก่หรือยังครับ
ไก่เหรอคะ
เออใช่เพราะเขาไก่ก็จะเอามาไหว้ไง้
ไม่ได หนูหนูต้อง
ต้องบอกเลยว่าพี่พิธีกรทำข้อมูลมาแน่นมาก
แน่นมาก
อ่าฮะ ได้ทานหรือยังฮะ
คือคือเรายังอยากกินไข่ไงก็เลยไม่ได้ฆ่าไก่ไว้กินไก่ เข้าใจปะ
อ๋ออยากกินไข่ก็เลยไม่สามารถที่จะ
เออ
ทำร้ายน้องไก่
จะทำไรไก่
ทำอะไรน้อง
ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะ
ได้
ไก่
ออกไข่ให้เราไม่ได้
ใช
ใช่เราก็เล่ยกินไข่ไปก่อน
โอ้ โอเคดีมากครับ
ครับผม
โอ้ดี
ได้เลยฮะ
ขอบคุณครับ
มากค่ะน้องน้องออมแล้วฮะอยากทำอะไรคะในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ครับผม
จริงๆก็ไม่ต่างกับพี่หลิงเยอะมาก
อืม
จริงๆทำด้วยกันเลยก็ได้เนาะพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นั่นน่ะส
อ่าฮะ
ล้อเล่นค่ะ
ิ
อะไร
เป็นครอบครัว
คือ
ฮะอะไรครับสิ่งนั้นคืออะไรครับสิ่งนั้นคืออะไรฮะอยากทราบเลยน้องออม
เดียวกันแล้วนี่
การพักผ่อนค่ะพักผ่อน
อ๋อ ได้พักผ่อน
ใช่
เนาะ
ได้พักผ่อน
ใช่
ก็อ๋อฮะ
ได้ได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ได้แบบ
อืม
reset อะไรหลาย ๆ อย่างใหม่ไม่
อืม
อืมอืมอืม
ว่าจะเป็นแบบความคิดร่างกายอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เนาะ
ได้นอน
อ่าได้
ได้
ค่ะ
recharge
นอนได้นอน
อะไรแบบนี้
แล้วก็ได้กินด้วย
อา
กินด้ว่ยใช่
ถ้านอนนี่คือนอนนับเลขด้วยไหมฮะแบบหกบวกห้าอะไรเงี้ยครับ
น่ารัก
โอ้ผัวค่ะ
เอาห้าไว้ในใจ
คืออะไรฮะ
เขา นี่
นี่ไงอู่เอ้อหลิง
อืมยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
ฮะ
หกบวกห้าเอาหลิงไว้
น้องออม
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ย เอาห้าไว้ในใจ
เอาหก อ่า แล้ว
ได้สิบเอ็ดค่ะหกบวกห้าได้สิบเอ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคหกบวกห้าได้สิบเอ็ด
หรอก็นี่ไงคู่กันใช่ไหมคะ
อ่า
ใช
ฮะ
คู่กันหนึ่งหนึ่งคู่กัน
่
เออ
ไงก็เป็นสอง
เนาะ
ก็ใช
ถูกป่ะ
น้องออมเขา
หรือว่าจะนับเล่ขอู่เอ้อหลิงดีไหมคะ
เออ้
เอ ย
ดีป่ะอู่เอ้อหลิงหัวไอ้หนีอะไรอย่างงี้
อูเออหลิง
อืมอืมอืม
ดีไหมคะพี่หลิงหลิงควง
ก็ดีนะ
ดีไหม
คืออะไรเหรอ
คะ
ได้เนาะได้เนาะเนี่
ค่ะ น่า
ความหมาย
ยคิด
รักดี
ดี
ค่ะ
อ่าฮะอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อห้าสองศูนย์เหรอ
ใช่ค่ะอูเออร์หลิง
โอ้
อ๋อ
โหนี่คิดเลขในใจเก่งมากถึงว่าคิดนอกใจไม่เป็นเลยนะฮะ
อืมก็ใช่ไงเราก็จะได้
เฮ้
ครับ
เจอเขาบ่อยๆแบบนี้นะคะ
ย
เออเออ
เพราะเขาอยู่ด้วยกันตลอดนะคะคุณนี่ชงเก่งเนาะพิธีกรชายนี่เลิศจริงๆนะคะ
น่ารักน่ารักมาก ครับผมอ่ะ
สุดยอด
มาถึงช่วงท้ายๆวันนี้นะครับอยากให้อวยพรปีใหม่ดีกว่าให้สำหรับทุกๆท่านที่อยู่นะ
ค่ะ
River Park ไอคอนสยามแล้วก็ถือเป็นโอกาสพิเศษด้วยเทศกาลวันตรุษจีนครับขอเป็นภาษาจีนได้เลยนะฮะ
อืม
ได้ค่ะงั้นภาษาไทยก่อนไหมหรือว่าจีนก่อนเนาะ
ได้ครับ
啊，那祝大家新年快乐，身体健康，大吉大利，开开心心。希望蛇年是大家美好的一年，一一年，发财。
ว้าวเชิญค่ะน้องออม
ว้าว อ่ะน้องออมครับ
ค่ะตาตาน้องออมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องน้องออมแปลไทยเมื่อกี้
โอ้โหก็ Happy Chinese New Year นะคะ ขอให้ตรุษจีนปีนี้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เฮงเฮงปังปังๆทำอะไรก็สำเร็จไปหมดทุกอย่าง เดินทางก็ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ新年快乐ค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ请各位热烈掌声。
ว้าว น่ารักมากเลย
然后我们可以一起说“我爱你”给给他们吗？可以吗？可以吗？可以吗？如果准备好了，三二一，哇，太可爱了！
我爱你们。
哇
น่ารักมาก น่ารักมากเลยนะครับผม
小金毛，
ครับ โอ้
哦，我叫小，我是小金毛。
มีแฟนๆฝั่งนู้นด้วย อืม
对，太可爱了นะคะแฟนๆก็บอกรักใช
太可爱了。
เนาะ
่ เมื่อกี้ให้แฟนๆบอกรักหน่อย
อือหือ
เพราะว่า วันนี้แฟนๆเขาบินมาจากจีนนะคะเพื่อมา
ครับผม มารอเจอเลย
พบกับหลิงออมค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะค่ะ
อืม ครับผมเอาล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ น้องหลิงหลิงคองนะครับ แล้วก็น้องออมกรณ์นภัสครับ ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับผม
再次热烈掌声
แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนเชิญอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ เพราะว่าลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่การถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ接下来就是嗯 photo sessions ทั้งสองท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเรียนเชิญผู้บริหารค่ะ ท่านแรกค่ะดิฉันขอเรียน